สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเส้นอุด้งนะครับ เส้นอุด้งนะครับ เส้นใหญ่ๆนะกลมๆนะครับ เส้นอุด้งผลิตมาจากแป้งสาลีนะครับ ผสมเนื้อปลานะครับ นี่ครับอร่อยๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเกาเหลานะครับ เกาเหลานะครับ วันนี้ก็จะทานก๋วยเตี๋ยวเส้นอุด้งกับเกาเหลานะครับทุกคน เกาเหลาอร่อยๆนะครับ ชิมนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้เครื่องปรุง ผักก็มีผักโหระพา ผักสลัดนะครับ แล้วก็ถั่วงอกนะครับ ข้าวสวยอร่อยๆนะครับ มาครับทุกคนมากินเกาเหลาเส้นอุด้งด้วยกันนะครับ